ดูข้างหลังดูข้างหน้าไม่ชัดดูข้างหลังครับเข้ามากี่งวดแล้วยายกลับไปโลกของยายไป เออ ไล่แบบมีมารยาทน่ารักมาก อ้าวผมเป็นคนตลก นี่ครับงวดนี้ก็ได้ สองศูนย์นะครับงวดนี้ได้เด้งบนเด้งล่างเก้า เก้า สองแล้วก็เจ็ดศูนย์อันนี้งวดที่แล้วนะครับงวดนี้ก็ขอให้ออกนี่แหละสามตัวนี้แหละครับซื้อแค่นี้ก็ได้วัดใจก็ได้นะครับวัดใจก็ได้แค่นี้นะเดี๋ยวผมจะพี่แคปชุดเต็ม ส่วนเลขวิ่งเอาเลขวิ่งไปก่อนนะครับ เลขวิ่งนะครับ เอาพี่ เลขวิ่ง วิ่งห้า ห้ากับแปดนะวิ่งล่างงวดนี้วิ่งห้ากับแปดวิ่งล่างเน้นล่าง หรือพี่จะเอาห้ากับแปดไปวิ่งบนวิ่งล่างได้เลยครับมาแน่นอนถ้าถามว่าระหว่างห้ากับแปดชอบตัวไหน ทิ้งไม่ได้สองตัวเลยครับแต่อยากให้วิ่งล่างห้ากับแปดงวดนี้ มันออกแน่นอนมันออกให้พี่เห็นแน่นอนแต่อาจจะไม่ออกห้าแปดนะครับอาจจะออกห้าหนึ่ง หนึ่งห้าหรืออาจจะออกหนึ่งแปดแปดหนึ่ง แล้วงวดนี้ถ้าสังเกตดูนะครับถ้าพี่สังเกตดู งวดที่แล้วหนึ่งบนล่างผมขี้ลืมเดี๋ยวนี้ หนึ่งบนล่างใช่ไหมครับออกหนึ่งหกแล้วก็หนึ่งเจ็ด ถ้างวดนี้หนึ่งไหล หนึ่งจะออกแน่นอนก็คือหนึ่งแปดกับหนึ่งห้ามันจะสวยสุด มันจะออกมันจะออกแน่นอนหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งห้า ถ้าออกนี่เราเฮกันอีกนะครับ ถ้าเฮเราก็ ถ้ามันออกเราก็เฮกันอีกวิ่งถ้าวิ่งจะวิ่งก็วิ่งห้ากับแปดเลยวิ่งล่างนะครับวิ่งไปที่ข้างล่างเลยอ่ะ ทีนี้จะเป็น ผมขอฝากอีกหนึ่งตัวใครออกไปแล้วก็ไม่เป็นไรพรุ่งก็คือวันขอฝากเลขตัวนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยผมไม่รู้ว่ามาหรือไม่มานะครับแล้วผมจะให้ทะเบียนป้ายแดงไปนะครับเพราะว่า ผมคิดว่า ต้องออกสักหวยแหละไม่ไม่เพราะว่าวันเสาร์นี่ จะมีจะมีหวยธกสด้วยนะครับมีหวยธกสมีหวยออมสินมีหวยรัฐบาลไทย มีหวยธกสก็ดีนะครับเราจะได้รู้ว่าธกสออกประมาณไหนออมสินจะออกตามรัฐบาลจะออกตามมันจะได้จับทางง่ายนะครับว่าเฮ้ยมันจะออกมาประมาณไหนแล้วงวดนี้ผมไปกองสลากมาแล้วผมไปล็อกเลขมาแล้วนะครับ <laughs> อันนี้พูดตลกนะ เดี๋ยวหาว่าผมไปล็อกเลขจริงไม่ผมไปผมไปกองสลากผมไปขึ้นตังนะครับเพราะว่า ไอ้เบอร์โทรศัพท์ตัวนั้นไม่ได้ใช้แล้วแต่ว่า ก็ไปบอกว่างวดนี้มึงออกเลขกูนะถ้ามึงไม่ออกเลขกูนะ อืม ถ้าไม่ออกถ้าไม่ออกเลขผมนะถ้าไม่ออกถ้าไปสั่งแล้วว่างวดนี้มันต้องออกเลขยังบอกไปสั่งนะครับว่าขอให้ออกเลขเรา <laughs> พูดเล่นนะพูดเล่นนะครับถ้าดวงยังมีด้วยกันนะยังไงก็มานะครับ ขี้ลืมจริงจะ ขี้ลืมนะแต่ไม่ได้ลืมขี้นะครับ <laughs> เมื่อกี้จะพูดอะไรวะ จริงเดี๋ยวนี้ขี้ลืมทำ แก่ก็ตามสภาพแหละครับอ๋อรู้แล้วจะฝากเลขไว้ตัวหนึ่งนะครับ แต่ไม่รู้จะมาหรือไม่มานะครับเลขฝากฝากไว้ตัวหนึ่ง เลขฝากนะฝากไว้หนึ่งหางนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ทะเบียนป้ายแดงไปนะครับมาแน่นอนผมว่า เลขฝากนะครับฝากไว้ตัวหนึ่งนะครับผมบอกพี่ๆไปแล้วนะครับผมขอฝากตัวนี้ไว้หนึ่งตัวมีเนี่ยเดี๋ยวให้แคปชุดชุดแบบนี้ครับ ให้แคปชุดแบบนี้ อ่ะเลขฝากให้ตัวนี้ หนึ่งสี่นะครับใครชอบบ้าง ทำไมถึงให้หนึ่งสี่ ทำไมถึงให้หนึ่งสี่ครับเพราะว่าหนึ่งสี่ เพราะว่าหนึ่งสี่เป็นวันที่เราจะเอาเงินไปสร้างโบสถ์นะครับไม่ใช่ จะเอาเงินไปสร้างถนนคอนกรีตที่วัดถ้ำคีรีธรรมกาญจนบุรีนะครับเป็นวันที่สิบสี่ก็เลยอยากฝากหนึ่งสี่ไว้ด้วยนะครับ ไม่รู้นะว่ามันจะมาหรือไม่มานะครับพี่แต่ว่าฝากหนึ่งสี่ไว้ด้วยส่วนป้ายแดงนะครับ อันเนี้ยน่าติดตามผมบอกไว้เลย <coughs> ตัดเล่นได้นะครับใครแม่นๆก็ ป้ายแดงนะครับ ป้ายแดงรถป้ายแดงที่จะ เอาเงิน ไปให้กับวัดนะครับ ผิดผิดถูกถูกก็ขออภัยนะพูด แก่แล้วเนาะ เลขป้ายแดงนะครับทะเบียนป้ายแดงนะครับก็จะเป็น แปด หก สี่ เจ็ดนะครับห้อยตัวหนึ่งนะครับก็คือเก้ากับหัวกับหัว ฝากด้วยนะพี่หนึ่งสี่นะครับเพราะว่า ไปทำบุญวันที่สิบสี่อันนี้ให้แคปข้างหลังดีกว่าป้ายแดงนะครับฝากด้วยนะครับแปดหกสี่เจ็ดนะครับ แปดหกสี่เจ็ดนะครับพี่ผมฝากด้วยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะให้เลขยอดบุญเดี๋ยวจะเปิดยอดบุญแล้วนะครับ ฝากด้วยวันนี้ใครถูกฮานอยก็ดีใจด้วยนะครับ ใครที่อยาก เดี๋ยวลงให้หน้าเพจด้วยนะครับเอานี่อันนี้ชุดเต็ม เดี๋ยวผมลงให้หน้าเพจเลยหลังจบจากไลฟ์นี้นะครับเดี๋ยวผมไปทำสามรัฐก่อนอันนี้คือจะเป็นเลขรัฐบาลงวดนี้นะครับจะเด่นห้ากับเด่นแปดนะครับฟันที่แปดนะครับให้แปดศูนย์ แปดหก ห้าเก้า ห้าเจ็ดและก็ห้าศูนย์นะครับ วันงวดนี้อัดหนักไปที่หนึ่งห้านะครับหนึ่งห้าตรงกับเลขยอดบุญนะครับจัดหนักๆนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับเป็นแค่แนวทางแล้วก็ชอบหนึ่งห้า หนึ่งแปด สองแปดนะครับ สามตัวนะครับผมให้ห้าแปดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ด ห้าสองแปด ห้าสองแปดนี่อั้นแล้วนะครับ แล้วก็เม็ดเดียวให้ห้าหนึ่งแปดนะครับ เลขยอดบุญสวยครับพี่สวยมากสวยจริงๆนะครับ แล้วเลขมีไม่กี่ตัวสามารถเอาไปจับเล่นได้เลยเอาพี่แคปครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับรีบแคปครับรีบแคปครับรีบแคปครับ <coughs> พี่ว่าผมว่าพี่ไม่เห็นหรอกมันเล็กเดี๋ยวผมจะให้พี่แคปในนี้ละกัน อ่ะเดี๋ยวผมให้พี่แคปในโน้ตบุ๊กดีกว่าไอใน iPad ดีกว่า ให้พี่แคป iPad ดีกว่ามันใหญ่ ขอบคุณคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ คนเบื้องหลายอีหลีเจ็ดพันนะ เจ็ดพันนี่ก็มาเกินคาดแล้วนะ เอาพี่แคปครับ แคปครับ ก็ไม่มีที่ซื้อฝากบ้านลอตโต้ด้วยนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ ห้าพัน คนดูก็ถือว่าเยอะอยู่นะเอาแคปครับ ส่วนอันนี้จะเป็นเลขยอดบุญนะครับ อันนี้เป็นเลขเงินบุญ สี่ สี่แสนสี่หมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบเอ็ดบาทนะครับโอเคนะพี่ขอให้เฮงขอให้รวยงวดนี้ขอให้เรามีโชคมีลาภร่วมกันนะครับผิดถูกผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยสิ่งใดที่พูดไปไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยงวดนี้ขอให้เรามีโชคมีลาภร่วมกันนะครับขอให้ปู่ย่าเมตตาอย่าลืมนะครับเลขหนึ่งสี่ด้วยนะครับแล้วก็ทะเบียนรถป้ายแดงนะครับตามตามไม่ด้วยนะครับแปดหกสี่เจ็ดนะครับเลขยอดบุญ สี่แสนสี่หมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบเอ็ด บาทเอาไปจับเล่นได้เลยนะครับ จะเอาไปเล่นคืนนี้หรือจะไปเล่นพรุ่งนี้ก็ขอให้เฮงขอให้รวยงวดนี้ขอให้เรามีโชคมีลาภร่วมกันเฮงรวยปังๆขอบคุณคนที่เข้ามาดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามวันนี้ผมขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคมีชัยนะครับ ก็ขอให้เฮงรวยปังๆปู่ย่าเมตตานะสุดท้ายผมขอบารมีจากองค์พระปู่ศรีสุโธบารมีจากองค์แม่ย่าศรีปทุมมา บารมีจากองค์พญานาคทุกเหล่าตระกูลนะครับบารมีจากองค์ท้าวเวสสุวรรณพญายักษ์ทุกเหล่าตระกูลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่แห่งนี้นะครับที่พี่เคารพนับถือนะครับก็ดีก็ขอให้ ได้มีขอให้ท่านทั้งหลายช่วยให้ท่านได้มีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆปังๆนะครับหวยเป็นแค่แนวทางขอให้ทุกท่านเล่นอย่างมีสติวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคมีชัยรวยปังๆขอให้ แฮปปี้นะครับขอให้เฮงๆขอให้ได้เงินปลดหนี้ปลดสินนะครับวันนี้ขอให้เฮงขอให้รวยขอให้ปังสวัสดีครับ